เป็นเมื่อก่อนนะครับเราก็อย่างที่ผมว่านะครับก็ เอาคู่นี้ทิ้งเอานี้เป็นกิ่งหนึ่งขึ้นต้นเอี้ยวมาอันนี้ตัดทิ้งตั้งยอดอันนี้เป็นกิ่งสองไล่ไปหรือไม่ก็ตัดอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งเล่นคู่นี้เป็นทรงต้นนะครับแต่
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเขาเก็บมาแบบนี้ดีนะครับผมว่ามันจะเป็นการสร้างไม้แนวใหม่ในมุมมองผมเองมันจบเร็วกว่าอย่างที่สองมันมีเรื่องราว
อืม
ผมใช้คำว่าเรื่องราวมันเยอะขึ้น
ครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี้ยถ้าสมมติ อันนี้เป็นกิ่งหนึ่งอันนี้ต้นเอี้ยวมาปุ๊บ ส่งมาตรฐานตัดทิ้งต่อยอดกิ่งสองมันก็เป็น ไม้ทรงต้นเอี้ยว หรือไทยสไตล์ไปนะครับหรือมาเล่นหน้านี้ ก็เป็นไม้ ทรงต้น สูงๆไปนะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่
ณปัจจุบัน
พอมาปัจจุบัน
เขาเล่นแนวนี้เยอะเลยนะ
เล่นแนวนี้เยอะ
ครับ
เล่นแนวนี้เยอะ เล่นแนวนี้เยอะ ผม มาจาก หลายๆอิทธิพลจากต่างประเทศด้วยนะ
ครับ
ต่างประเทศอย่างเช่นอินโดเขาได้เทียนทะเลมาแล้วเขาทำทรง
ใช่
แปลกแหวกแนวแล้วเราก็บอกทรงอินโดทรงอินโดซึ่งในมุมมองผมอะให้คนไทยทำมันก็ทำทรงนั้นแหละ เพราะโครงสร้างมันให้แบบนั้น เพียงแต่ว่าเมื่อก่อน
คือโครงสร้างเดิมที่ธรรมชาติมาให้มา
เราก็ทำแบบนั้นแหละก็ต้องวางกิ่งแบบนั้นแหละ
ถูก ครับ
ให้ใครมาเราก็ต้องทำแบบนั้นเพียงแต่ว่า ของเราเนี่ย ไม้ของเราเนี่ยผมเล่าที่มาก่อนไม้ของเราเนี่ยมันเป็นทรงต้นเยอะเพราะถิ่นกำเนิดบ้านเรามัน อุดมสมบูรณ์ไม้เราเป็นทรงต้น
ครับ
นะครับไม้เราก็ขึ้นกันมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราพอที่จะมาดัดแปลงแบบนี้ได้นะครับอย่างต้นเนี้ย การออกแบบเนี้ยถ้าผมให้10คนมาออกแบบนะครับเขาจะออกแบบ10อย่าง ทุกคนจะเลือกหน้าไม่เหมือนกันเลย ทุกคนเลือกหน้าไม่เหมือน
ไม่ห่วงหน้าอินหน้าพรหม
ไม่ห่วงหน้าอินนะผมแล้วผมเชื่อว่าแต่ละคนที่ออกแบบไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกด้วย
แต่ว่าใครสวยกันไม่สวยกันไม่แน่นะ
แต่ผมใช้คำว่าแต่ครับ
มันไม่มีผิดมีถูกจริง
ไม่มีผิดไม่มีถูกจริงครับแต่อย่างนี้ครับ สิ่งที่ผมทำทุกอย่างต้นไม้มุมมองความคิดต่างๆเนี่ย ผมไม่เคยมีคำว่า มั่ว ผมไม่มีคำว่ามั่วทำไมผมถึงทำแบบนี้ผมจะมีเหตุผลมา
มีเหตุมีผล
มีเหตุมีผลมารับในการกระทำของผมเสมอ
ให้เสมอ ครับ
ผมจะไม่มีคำว่า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนถ้าเราเอาไว้ก่อนคิดไม่ออกผมยังไม่ทำ
โอ้
ผมยังไม่ทำถ้าผมยังคิดต้นนี้ไม่ออกผมยังไม่ทำ
ผมตอบได้ทุกเหตุผล
หาเหตุผลให้มารับกับตัวเราก่อน
ครับ
แล้วเราถึงทำนะครับอย่าบอกว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ถูกไม่ใช่นะครับ แต่ผมเป็นหลักการในการทำไม้นะครับสิ่งที่ผมมองอาจจะมองอย่างหนึ่ง โตโน่อาจมองอย่างหนึ่ง
ความคิด มองอีกอย่าง
ไก่ไก่มองอย่างหนึ่งนะครับแต่ละคนอาจจะมองมุมมองต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยในศิลปะใช้คำว่าไม่มีผิดไม่มีถูกคือตรงนี้
ครับ
นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกก็คือเราต้องมีอะไรมารองรับมันมีเหตุผลมารองรับมันนะครับการที่จะทำไม้แบบนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการสร้างไม้แบบไฮบริดคือมีหลายๆรูปทรงในต้นเดียวกัน
โอ้
อินเทอร์เน็ตคุณจะเห็นไม้บางต้นเนี่ยมันต้นสูงๆ แล้วคุณก็จะมองว่าเฮ้ยทำไมมันทำตกกระถางด้วยว่าข้างล่างเนี่ยข้างบนเป็นทรงต้น
โอ้
ไอ้พวกเนี้ยต้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถใส่เรื่องราวไปได้เยอะ นะครับอย่าง ตอนนี้ผมมามองดูเนี่ยผมจะเลือกด้านนี้เป็นด้านหน้า ปิดไปหน่อยแล้วก็ใช้โยกกิ่ง เอา เพื่อเปิดหน้าไม้ นะเพื่อเปิดหน้าไม้แล้วเราจะเห็นเรื่องราวที่เยอะขึ้น ที่ผมบอกว่าเห็นเรื่องราวเยอะขึ้นหมายความว่าเราจะเห็นทุกกิ่ง ทุกอันจะมีบทบาทนะครับไม้ต้นนี้ที่สวยก็คือ3จังหวะนี้สวยมาก3จังหวะนี้มันสวยมันมีช่องว่างที่ ชัดเจนถ้าอันใดอันหนึ่งไปเบียดกันเนี่ยมันจะไม้ต้นนี้จะขาดเสน่ห์ไปเยอะเลย นะครับอันนี้จังหวะมันสวยมาก นะเวลาเราไปเลือกซื้อดูไม้เนี่ยถ้าสมมุติเราไปเจอเนี่ยอันนี้มาบี้ติดอันนี้แต่อันนี้ช่องว่างเยอะ อันนี้ ความงามมันหายไปเลยนะครับที่เรามองต้นนี้ดูเอ้ยมันสวยมันสวยก็ นะครับ คราวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะตัดทิ้งกัน แต่ผมมองว่ามันสามารถทำเป็นกิ่งล้อได้นะครับ เป็นกิ่งล้อหมายความว่าไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่าขนาด กิ่งหลักกิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นกิ่งล้อเพื่อ ลดช่องว่าง นะครับถ้าไม่มีกิ่งนี้ ตรงนี้ช่องว่างมันจะเยอะ พอช่องว่างเยอะไม้จะดูสูง นะครับไม้จะดูสูงโปร่งนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าแก้ด้วยการ โยกกิ่งนี้ออกไปนะครับมันก็เหมือนเปิดหน้าไม้จะเห็น บริเวณหน้าไม้ชัดขึ้น ด้านนี้ก็จะทิ้งไปอีกชุดหนึ่ง นะครับกิ่งนี้อนาคตทิ้งให้ยาวๆแล้วตรงนี้ไล่ให้มันยาวมา ไม้มันก็จะมีจุดเด่นขึ้นนะครับและชุดพวกนี้ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับถ้า มองจากด้านหลังอันนี้มันหมุนยากนะครับถ้าเดี๋ยวลองมาดูจากด้านหลังนะครับ ถ้าใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าเนี่ย น้ำหนักของต้นเนี่ยมันทิ้งไปทางนี้หมดเลย แล้วก็เรื่องราวมันจะน้อยมากเพราะว่ากิ่งมันเห็นน้อย เรื่องราวมันน้อยถ้าด้านนี้เป็นด้านหน้าน้ำหนักเนี่ยมันจะทิ้งไปทางนี้เยอะแต่ถ้ามาใช้ด้านนี้ เราจะได้น้ำหนักอันนี้มาช่วยกัน คำว่าสมดุลไม่ได้หมายความว่าฝั่งนี้3ฝั่งนี้ก็ต้อง3ไม่ใช่นะครับ น้ำหนักคือ
สมดุลด้วยสายตา
สมดุลด้วยสายตา ไม่ใช่น้ำหนักไม่ใช่สมมาตร
ไม่ใช่จำนวนด้วย
ไม่ใช่จำนวนไม่ใช่สมมาตรนะครับ
สมดุลด้วย
สมดุลในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าสมมาตรไม่ใช่
สายตา ด้วยความรู้สึกสุนทรี
ด้วย ใช่ นะฮะอันนี้ป่าแต่ถ้าไปดูข้างด้านหลังน้ำหนักจะไปทางนี้เยอะเยอะไปทางนี้ นะครับ ถ้าไม้น้ำหนักเยอะไปทางหนึ่งวิธีสร้างก็สร้างอีกอย่างหนึ่ง ครับ อันนี้ ผมก็จะใช้ทั้งหมดเลยแทบไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ การตัดทิ้ง นะครับการตัดทิ้ง เราต้องมั่นใจก่อน เพราะการตัดเนี่ยใช้เวลาไม่นาน5 วินาที10 วินาทีแต่ถ้าคุณเสียดายกิ่งนี้คุณเลี้ยง10 ปีนะ แล้วตอนนี้ ไม้เนี่ยตำแหน่งมันไม่จำเป็นมันต้อง1 2 3เป๊ะๆมีกิ่งช่วยกิ่งอะไร